มายเป็นเคสเนื้อน้อยนะคะ มายก็รู้ตัวอยู่
ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่คลินิกแล้วนะคะ ก็คือ วันนี้ก็กำลังรอคุณหมอนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศคลินิกนะคะ อะค่ะ อ่า เมื่อกี้มายก็ได้ไปถ่ายรูปมาแล้วนะคะ อ่า ในมุมต่างๆ เดี๋ยว รอพบคุณหมอก่อนนะคะ เดี๋ยวมายก็จะได้บอกคุณหมอว่าจะต้องการทรงอะไรดี ยังไงก็เดี๋ยว พบกันอีกทีนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ วันที่สองแล้วนะคะ ก็คือทำเสร็จ ประมาณน่าจะหกโมงทุ่มหนึ่งอันนี้มายจำไม่ได้เลยเพราะเบลอมากนะคะมายเมายามาก เดินก็เซไปเซมาไม่ตรงนะคะ ก็แฟนก็ช่วยพยุงนะคะ ก็กลับมา กลับมาถึงก็ยังอยู่ในชุดเดิมเพราะอะไร เพราะไม่ได้อาบน้ำเลยทุกคน กลับมาถึงนอนพักแล้วคือหลับไปเลย เบลอมาก ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวมายจะเล่าให้ฟังนะคะว่า ขั้นตอนที่ แก้ไขจมูกของมายนี้มีอะไรบ้างนะคะอ่าอันดับแรกนะคะ พอมายไปถึงทางคลินิกนะคะ ก็จะมีการ ตรวจประวัติคัดกรองนะคะโควิดนะคะ ก็คือว่าเราไปสถานที่ไหนที่เสี่ยงมาบ้าง แล้วก็คัดกรองนะคะ แล้วก็เราพบคุณหมอนะคะ อีกรอบหนึ่ง พอพบคุณหมอคุณหมอก็จะ ดูหน้าเช็คจมูกเราคร่าวๆ แล้วก็เอาทรงที่เราต้องการนะคะ ให้คุณหมอไป เพื่อที่คุณหมอจะได้ดูว่าจะปรับให้เข้ากับหน้าเราได้ขนาดไหนนะคะ ของมายก็จะให้คุณหมอ เขาดูทรงแบบ slope ปลายพุ่งนะคะ มายเป็นเคสเนื้อน้อยนะคะ มายก็รู้ตัวอยู่ มายก็เลยบอกคุณหมอไปว่าเอาเท่าที่ทำได้ ก็ไม่อยากจะฝืนจมูกมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะได้แก้ไขอะไรแบบนี้อีกหลายรอบนะคะ นี่ก็หมอเช็ค จมูกเช็คอะไรเสร็จก็ออกมาเคลียร์นะคะ เรื่องค่าใช้จ่าย ก็จ่ายส่วนที่ยัง ขาดจากการมัดจำอยู่นะคะ ก็คือแล้วก็พอเคลียร์ค่าใช้จ่ายอะไรเสร็จเรียบร้อย ทางเจ้าหน้าที่ทางคลินิกนะคะ พยาบาลเขาก็จะเอายามาให้กินนะคะ จะมียาประมาณสี่เม็ดไหมก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเป็นยาตัวไหนบ้างนะคะของไมค์ ที่จำได้แน่ๆก็คือจะเป็นยา ยังมียานอนหลับด้วยนะคะในนั้นแต่จะมีเจ้าหน้าที่อีกคนพาเราขึ้นไปชั้นบนนะคะ เพื่อที่จะไป อ่าใส่ชุด ใส่ชุดทับนะคะ แล้วก็เตรียมตัว ในการผ่าตัดนะคะ ตอนไปนอนบรรยากาศในห้องผ่าตัดนะคะ ก็ สบายนะคะ ไม่ไม่ ไม่เคร่งเครียดไม่อะไร เพราะว่าในห้องบรรยากาศก็จะมีหน้าจอ ทีวีใหญ่มาก แล้วก็เปิดเพลงฟังสบายนะคะ เหมือนเพลงกล่อมนอนอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีลวดลายการ์ตูนอะไรตามฝาผนังนะคะ ในคลินิกนี้นะคะ หมายว่ามันรู้สึก บรรยากาศสบายๆนะคะ ก็ไม่ได้เคร่งเครียด พอ ผ่านไปได้สักพักหนึ่ง พยาบาลก็จะมา เริ่มฉีดนะคะ อันนี้ จะฉีดเป็น ยา ยาสลบอะค่ะ เป็นยาสลบเรา ฉีดเข้าไปในเส้นเลือด ผ่านตรงนี้นะคะของไม้ พอฉีดเสร็จ ผ่านไปได้ประมาณสัก ห้านาทีสิบนาทีไม้ก็เริ่มเบลอ แรกๆก็จะรู้ตัว เพราะคุณหมอจะทำการผ่าตัดตรงหูก่อนนะคะ เอากระดูกหลังหูออกมาก่อนนะคะ ตอนนั้นจะรู้ตัวรู้สึก แต่ว่าไม่ได้เจ็บเจ็บอยู่จี๊ดๆแต่เราก็คือดิ้นไม่ได้แล้วนะคะ <laughs> มันมันเบลอนิดนึง แต่แค่เจ็บนิดเดียวแล้วก็ผ่านไปแล้วก็เหมือนเราก็หลับไปเลย แล้วก็ไม่รู้ตัว แล้วก็จะรู้ตัว ในช่วงหนึ่งที่ กำลังมีคนมามุงที่หน้าเราก็เหมือนเป็นเบลอๆนะคะ ก็ไม่ได้ภาพก็ไม่ได้ชัดเจน รู้สึกว่าเขาทำอะไรขึ้นกัน เต็ม ในบนหน้าเราอยู่ แต่ในสมองเราเราก็รู้ตัวอยู่ว่าอ๋อเราทำจมูกอยู่คุณหมอคุณพยาบาลแต่มองหน้าใครไม่ชัดเลยค่ะเพราะคุณหมอเขาจะใส่ไฟบนหัวนะคะ ก็จะส่องมาที่หน้าเราเราก็จะพยายามหลับตาพยายามอะไรแต่เบลอๆค่ะ ภาพอะไรก็คือจำไม่ได้ชัดเจนอะไรเลยนะคะ เป็นการทำจมูกที่ ในขั้นตอนการทำเพราะเราสลบเนาะอันนี้ของมายเป็นฉีดยาสลบ มันก็เลยไม่ได้ ไอ ไม่ได้เหมือนแบบ น่ากลัวอะไรแบบวันตอนที่เหมือนตอนทำคาง ก็จะได้ยินเสียงขูดกระดูกเสียงขูดอะไรแบบนี้เนาะมันก็จะ ไอ้น่ากลัวน่าหวาดเสียวเพราะมันได้ยินเสียงแต่ตอนนี้เป็น ยาสลบเพราะว่าของมายทำแบบ open เนาะเปิด open ก็คือเปิดขึ้นทั้งหมดเลยแก้ไขโครงสร้างทั้งหมดเลยของมายได้ยินคุณหมอก็จะทำเป็นแบบ full option นะคะครบหมด มี อ่ากระดูกหลังใบหูมีตัดปีกจมูกแล้วก็มี อะไรอีกเดี๋ยวมายจะขึ้นให้ดูแล้วกันว่ามายทำอะไรบ้างนะคะในเคสของมายเองนะคะ แล้วตอนนี้ก็คือ สภาพก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ตอนไม้ทำเสร็จ พอเสร็จแล้วก็จะจะมีเจ้าหน้าที่นะคะ พาไม้ลุก อันนี้ภาพตอนนี้ก็คือเป็นภาพเบลอๆแล้วนะคะ ไม้ก็จำได้บ้างจำไม่ได้บ้าง พาไม้ลุกไปนอนอีกห้องหนึ่งเพื่อรอ ญาติมารับนะคะ ไม้ก็นอนรอนอนลงมาอีกห้องหนึ่งแล้วก็ อ่า พี่ทีมงานพี่ ทางในคลินิกเขาก็จะมาขึ้นมาเรียกไม้นะคะ แล้วว่าญาติมาแล้วเขาก็จะพยุง ไม้ก็จะเดินเซไปเซมาจะตกบันไดหรือเปล่าก็ไม่รู้ สภาพคือแบบเบลอค่ะ คือยายังไม่ได้หมดฤทธิ์นะคะ พอกลับมาถึงบ้าน กลับมาถึงบ้านมาก็ยังเบลออยู่นะคะ คือยังไม่หายไม่อะไร แต่มันไม่ได้เจ็บไม่ได้อะไรเพราะมันเบลออยู่นะคะ พอมาถึง บ้านก็ให้แฟนพาขึ้นมานอนนะคะ พอพานอน ก็ก็เลยได้หลับทั้งสภาพแบบนี้ <laughs> เพราะว่ามันอาบน้ำก็อาบไม่ได้อยู่แล้ว เพราะมันเซอะค่ะเพื่อนๆ มันเซแล้วมันก็ มันจะล้มเดินก็ไม่ตรง <laughs> เหมือนคนเมาอ่ะเพื่อนๆ เนาะ อันนี้ไมค์ก็ พอนอนไปจนถึง ดึกๆนะไมค์ก็เริ่มนอนไม่หลับประมาณตี สี่ตีห้าอย่างเงี้ยไมค์ก็ดิ้นไปดิ้นมาเพราะนอนไม่หลับ เพราะมันเริ่มปวดแผลแล้วนะคะ ที่จริงอ่ะทางคลินิกเขาจะฉีดยาแก้ปวดมาให้แล้วนะคะ ฉีดยาแก้ปวดมาให้แล้ว แต่ทีนี้ พอไมค์นอนไปถึงประมาณตี ตีห้า ตีห้าสิบนาทีไมค์ไมค์ดูนาฬิกานะคะ ก็ตื่นขึ้นมาก็ เห็น ก็เออก็ตื่นขึ้นมาก็จะ ไปกินยาแก้ปวด เพราะว่ามัน ปวดแล้วมันนอนไม่หลับนะ ไมค์ก็ต้องลุกมากินยาแก้ปวดไปหนึ่งเม็ด อ่า ทางคลินิกเขาให้กินยาแก้ปวดก็คือ ทุกๆสี่ชั่วโมงนะคะ หนึ่งเม็ด อันนี้เป็น ยาที่ทางคลินิกให้มานะคะ คลินิกที่มายไปทำนะคะ ก็คือคลินิกคุณหมอจำรูนคลินิกนะคะ ท่านเป็นอาจารย์หมอนะคะ เป็นอาจารย์หมอที่ เคสของท่านที่ ทำมา เยอะมากเลยนะคะ ทานตามดูตามรีวิวนะคะ มายก็ไปดูรีวิวมาเหมือนกัน นะคะ คุณหมอท่านก็เก่ง แล้วก็ใจดีมากเลยนะคะ ทุกคน คุณหมอยิ้มแย้มตลอดเลย อ่ะ เดี๋ยวมายจะให้ดูยานะคะ ว่าจะได้ยาตัวไหนมาบ้าง ยาก็จะได้มาค่อนข้าง เยอะกว่าทำคาง อ่ะ เดี๋ยวให้ดูก่อน อันดับแรกจะเป็นตัวนี้ก่อนนะคะ จะเป็น ล้างแผลนะคะ อันนี้เป็นเบตาดีนนะคะ ก็หยดประมาณ สองสาม หยดนะคะ เช็ดตรงแผลตรงจมูกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเบตาดีน แล้วก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นยาแก้ปวดนะคะ ยาแก้ปวดจะทาน วันละสี่ครั้งนะคะ ครั้งละหนึ่งเม็ดนะคะ เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนะคะ หลังอาหาร อันนี้เป็น อันนี้ทานเมื่อมีอาการปวดนะคะ ตัวนี้ ถ้าไม่มีอาการปวดก็คือไม่ต้องทาน แล้วก็จะมียาลดน้ำมูกนะคะ ยาลดน้ำมูกนะคะ ก็ให้ทานครั้งละหนึ่งเม็ดวันละหนึ่งครั้งนะคะ ทานจนหมดนะคะ ตัวนี้ทางคลินิกให้ทานจนหมด มียาลดบวม ทานครั้งละหนึ่งเม็ดนะคะ วันละสามครั้งนะคะ ก็เช้ากลางวันเย็นนะคะ อันนี้ก็คือทานจนหมดเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมียาแก้เชื้อนะคะ ยาแก้เชื้อ อันนี้ทานจนหมดเหมือนกัน ยาแก้เชื้อจะได้มาเป็น ยาฆ่าเชื้อ จะได้มาสองตัวเลยนะคะ คลินิกให้มาทานจนหมดเหมือนกัน อันนี้ ค่ะ อันนี้ก็สิ่งที่คลินิกให้มา แล้วก็จะมีใบ ใบนี้นะคะ ที่ทางคลินิกเขาให้มา จะมีข้อปฏิบัตินะคะ และการดูแลตัว หลังผ่าตัดจมูกนะคะ อันนี้ก็จะมีอาหารนะคะ ที่เขียนเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะคะ ทางคลินิกเขียนมาให้นะคะ ก็จะเป็นจะงดอาหารพวกหมักดอง หน่อไม้ ปลาร้า กะปิเต้าเจี้ยว พริก น้ำส้มสายชู นมเปรี้ยวโยเกิร์ตชีส ไข่ ข้าวเหนียว อาหารทะเล โจ๊กซอง ผลไม้ ตระกูลแตง แตงกวา แตงโม แคนตาลูป ทุเรียน อะไรแบบนี้อะค่ะ อันนี้ก็จะค่อนข้างที่จะงดเยอะ อันนี้ให้งดไปหนึ่งเดือนเลยนะคะ อันนี้ก็ ถ้าเราเคร่งครัดได้เราก็เคร่งครัดนะคะ เพื่อที่ เราจะได้ไม่ต้องไปแก้หรือมีปัญหาจุกจุกจิกจิกบนจมูกนะคะ พยายามทำให้ตรงกับทางคลินิกเขาแจ้งมานะคะ ค่ะ ในการทำจมูกของมายในครั้งนี้นะคะ ก็มีการเลื่อนนัดบ่อยมากเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะ อันนี้ก็ได้วันทำมาแล้วนะคะ วันนี้อาการของตาฝั่งทางนี้ก็จะบวมแดงช้ำมากกว่าทางนี้นะคะ ถ้าดูดีๆเปลือกตาของมันเนี่ยช้ำแล้วนะคะ อ่า อันนี้ก็ เดี๋ยว มายตอนนี้ก็มายก็จะขอตัวไป อาบน้ำทำความสะอาดร่างกายก่อนนะคะ เพื่อที่จะทานข้าวแล้วก็ ทานยานะคะ ตามคุณหมอสั่งนะคะ เดี๋ยว เป็นยังไงก็เดี๋ยวเราก็พบกันอีกทีนะคะ วันนี้ก็ บ๊ายบายค่ะ